สวัสดีครับวัยรุ่นครับ โอ้โห พบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ล่วงเลยมาหลายวันแล้วลืมทำคลิปของอะไรนะ ten Fight ten คู่ที่สี่นะ อ่าเมื่อวานก็ไปทำงานกับนรั่วมา ลืมสัมภาษณ์อีกคุยกันว่าเดี๋ยวเออก่อนไป อ่าเมื่อวานไปทำงานที่บางแสนนะครับ แล้วก็ตอนไปก็คุยกันไว้ว่าเอ้ย ten Fight ten คู่นี้เป็นไงบ้างมวยหญิงด้วยนะเอออะไรแบบเนี้ย ลืมสัมภาษณ์อีกแล้ว ต้องกลับมาทำคลิปเองอีกแล้วนะครับน้าหนวดเป็นคนวิจารณ์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะ อ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับ คู่นี้เป็นมวยหญิงนะครับ ระหว่างอ่าเชียร์ฑิฆัมพรนะครับ พี่เชียร์นะครับกับอ่าพี่หมอ พี่หมอพี่หมอเจี๊ยบ โอ้โห สวยทั้งคู่เลยนะครับ แต่จะบอกก่อนนะคู่นี้นะสวยสังหารนะจะบอกให้ เอออ่ะดูอ่าลักษณะรูปร่างแล้วเนี่ยอ่าพี่หมอเจี๊ยบจะได้เปรียบ ช่วงยาวกว่า นิดนึงนะนิดหน่อยนะครับอ่าเปิดตัวมายกแรก โอ้โห พี่เชียร์นี่ ต้องบอกก่อนไม่ใช่พี่เชียร์คนเดียว ทั้งพี่เชียร์พี่หมอเลยนะครับ โอ้โห footwork basic เรียนมาเนี่ย แบบได้ผลเลยอ่ะทั้งคู่นะครับ ก็มีมีการป้องกันตัวแล้วก็มีการออกหมัดได้อย่างดี แต่ว่ายกแรกต้องบอกก่อนว่า พี่หมอเจี๊ยบอาจจะ สมาธิน้อยไปนิดนึงนะครับอ่าเหมือนเหมือนกับจะตื่นสนามสักนิดนึง แต่ว่าพี่เชียร์เราโอ้โหใส่แรกเลย พี่เชียร์นะมีหมัดนำหน้านะหมัดแยบหมัดแยบนะ มีหมัดหนึ่งสองด้วย แล้วมีมี step การป้องกันตัวอย่างดีนะครับ ยกนี้ก็พี่เชียร์ทำได้ดีเลยยกแรกเนี่ยนะครับ ส่วนส่วนพี่หมอเจี๊ยบนี่โดน โดนยกนี้ไปเยอะนะครับ ยกเนี้ยก็ถ้าตามสายตานั้นหนวดนะ ก็พี่เชียร์ได้ไปนะครับ ยกนี้นะครับ ถือว่าทั้งคู่เนี่ยออกหมัดได้ดีนะครับ พี่เชียร์โดยเฉพาะพี่เชียร์เนี่ยออกหมัดได้ดี มีวิธีการป้องกันตัวมี มีทั้งแบบทั้งแบบลุกแบบรับนะครับ มีมีอ่าเขาเรียกว่าถอยด้วยนะเออถอยแล้วก็ยิงหมัดเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ยกที่สองเหมือนพี่หมอเจี๊ยบตั้งสติได้ โอ้โห เอาละคันนี้แหละ ยกที่สองบรรลัยพี่เชียร์เลยคันนี้ <laughs> โอ้พี่เชียร์โดนโดนพี่หมอเจี๊ยบยำเละเลย พี่หมอเจี๊ยบโหออกหมัด แล้วด้วยความที่ว่าสรีระได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ ความใหญ่ของร่างกายมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ใหญ่กว่าพี่เชียร์ โอ้โห พี่หมอเจี๊ยบก็บู๊แหลกเลยนะครับ ยกสองพี่เชียร์ก็โดนไป โอ้โห คือกลับกันเลยอะยกหนึ่งนี่พี่เชียร์ลุยแหลกนะ เพราะว่าพี่หมอเจี๊ยบยัง ยังตั้งสติไม่ทันสมาธิยังไม่พร้อมนะครับ ยกที่สองนี่พี่หมอเจี๊ยบตั้งสติได้แล้วว่าลุยแหลกเลยอ่ะ โอ้โหพี่เชียร์เกือบแย่อะเออนะครับ ยกที่สองนะครับ ประมาณนั้นยกที่สองเนี่ยก็ พี่หมอเจี๊ยบหันมามีสติมากขึ้นออกหมัด หนึ่งสอง ได้ดีแต่ก็ต้องชื่นชมพี่เชียร์ว่าพี่เชียร์มีมีวิธีการป้องกันตัวที่ดีแต่ว่าโอ้อาจจะมีหันหลังให้บ้างนะครับเพราะว่ามันมันจวนตัวจริงๆนะครับโดนโดนแบบโดนเยอะจริงๆแล้วก็จวนตัวก็อาจจะมีหันหลังให้บ้างนะครับจริงๆแล้วคิดว่าทั้งคู่คงไม่ได้อยากจะต่อยผิดกฎกติกาเท่าไหร่นะครับแต่ก็มวยดารานะโอ้ยเป็นมวยหญิงด้วยต่อยโคตรมันนะยกหนึ่งยกสองก็ว่าโคตรมันแล้วนะยกสามครับอ่าไปยกสามอ่ายกสองลืมบอกไปยกสองนี่อ่าพี่หมอเจี๊ยบได้นะครับในสายตานั้นหนวดนะพี่หมอเจี๊ยบได้เข้าวินนะครับ อ่ายกสามโอ้โหเปิดตัวมา ยกสามนี่เปิดตัวมาเหมือนพี่เชียร์เนี่ย แก้เกมเฮ้ยจะถอยไม่ได้ต้องบู๊แต่ว่ายกสามพี่เชียร์วางแผนมาดีทั้งบู๊และถอย เขาแล้วลุกและรับลุกและรับมีลุกรับที่ดีนะครับมีถอยแยบถอยถอยต่อยหนึ่งสองนะครับปล่อยหนึ่งสองแล้วถอยมานะครับโอ้โหยกนี้พี่ทำได้ดีแต่ว่ายกนี้ต้องบอกนะ อ่าช่วงครึ่งแรกของยกเนี่ยพี่เชียร์ทำแต้มได้ดีนะครับเพราะว่า เหมือนนั้นหนวดสังเกตว่า พี่หมอเจี๊ยบเนี่ยกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วจริงๆด้วยนะครับไอ้เสื้อเป็นชุดป้องกันบริเวณหน้าอกของของอ่านักมวยหญิงเนี่ยมันหลุดนะครับเออเหมือนพี่หมอเจี๊ยบเขาก็สมาธิหลุดไปนิดนึงเพราะว่ากังวลกับเรื่องนี้อยู่แล้วก็กรรมการเบรกนะเบรกเพื่อเพื่อใส่ ชุดป้องกันให้ดีนะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยโหพี่เชียร์ทำทำแต้มได้นะครับก็ช่วงครึ่งแรกของยกที่สามเนี่ยจะคล้ายๆยกที่หนึ่งเลยโอ้พี่เชียร์ลุยนะครับสเต็ปดีอะไรดีนะครับ หลังจากพี่หมอเจี๊ยบตั้งสติได้ยกที่สามนะช่วงครึ่งหลังนะ ใส่ชุดใส่อะไรเสร็จปั๊บโอ้พี่หมอเจี๊ยบลุยแหลก โอ้โหกลับหน้ามือเป็นหลังมือ ซัดกันแหลกเลยพี่หมอเจี๊ยบนี่ทำอ่าช่วงครึ่งหลังของยกที่สามนี่คล้ายๆยกที่สองที่พี่หมอเจี๊ยบลุยเลยอ่ะเออนะทำได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่าพอยกสามจบนี่โอ้โห แฟนแฟนมวยเนี่ยคือแฟนๆที่อยู่ในที่ดูถ่ายทอดสดนะครับที่ที่สนามเนี่ยโอ้ยก ลุกขึ้นปรบมือให้บางคนร้องไห้โอ้แบบ ต้องยอมรับนะนักมวยหญิงคู่นี้นะต่อยนะสามยกนะไม่มีหยุดนะใส่กันแหลกอ่ะ มันเป็นแรงกดดันให้ไอ้คู่ที่ห้า <laughs> ถ้ามันต่อยแย่กว่านี้แล้วโหยอายเลยเลยเออแต่ก็เอาเถอะต้องยอมรับเลยแล้วก็ต้องชื่นชม พี่เชียร์แล้วก็พี่หมอเจี๊ยบโอ้ ฟิตซ้อมมาแล้วก็ มีความพร้อมกับไฟนี้มากๆเลยแล้วทำให้ผู้ชมรวมถึงน้าหนวดด้วยประทับใจมากกับการชกครั้งนี้นะครับ อ่าแล้วก็คิดว่าทุกคนก็ก็ประทับใจเหมือนกันนะครับอ่าในใจอ่าก่อนที่จะฟังผลหลังจากยกที่สามนะครับน้าหนวดว่าอันดับแรกมันต้องออกในแนวเสมอนะครับเพราะว่า มันได้คนละครึ่งทางก็คือพี่เชียร์ได้ยกแรกพี่หมอเจี๊ยบได้ยกสองส่วนยกสามเนี่ยได้คนละครึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าครึ่งแรกพี่เชียร์ทำดีครึ่งหลังพี่หมอเจี๊ยบทำดีนะครับ แต่ถ้าต้องมีใครชนะ น้าหนวดเชียร์ พี่เชียร์นะน่าจะต้องได้คะแนนชนะนะครับคราวนี้พอไปมอง กรรมการออกผลมาโป๊ะเชะออกเสมอตามที่หนวดคาดเดาไว้เหมือนกันนะครับคาดเดาไว้เหมือนกันว่าออกเสมอนะครับอ่ะสรุปมวยคู่นี้นะครับ คำแรกเลยมันโอ้โหโคตรมันนะโอ้โหต่อย มันมากเออถ้าใครยังไม่ได้ดูนะลองไปย้อนหาคลิปดูใน YouTube ได้เลยโอ้มวยคู่นี้เป็นมวยหญิงที่ ใส่กันแหลกอ่ะเออเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนรักกันเลยนะเออสรุปพอจบยกสามโอ้โหพี่เชียร์หายใจพี่เชียร์หายใจไม่ทันเออหามส่งโรงพยาบาล <laughs> เออแต่ก็เข้าใจนะ ก็ลุยกันแหลกขนาดนั้นนะครับเป็นโอ้โหถ้าเป็นนันหนวดเองก็ หอบแดกเหมือนกันแหละดูสภาพ <laughs> เป็นมวยหญิงที่ต่อยมันนะครับก็ยังไงก็ฝากอ่า เอฟ ซี ช่วยเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับ ten Fight ten ยังเหลืออีกกี่คู่อ่ะเหลือหกคู่มั้งรู้สึกว่าซีซั่นนี้จะต่อยอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดคู่นะครับมีผู้ชายสิบคู่แล้วก็ผู้หญิงคู่นึงนะครับ อ่ะนะสำหรับคู่ที่สี่นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมวยหญิงคู่นี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าหนวดนิดนึงแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะอ่าคู่ที่ห้าเดี๋ยวต้องเป็นหน้าที่ของน้าลั่วบ้างแล้วแหละเออนะบางทีน้าหนวดก็ วิเคราะห์คนเดียวอาจจะไม่ค่อยมันว่ะเออมันต้องวิเคราะห์คู่กันกับน้าลั่วนะมีมีปล่อยมุกกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ ten Fight ten คู่ที่ห้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ